สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนคลับ FC ผู้ที่กดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ ยามแลงๆ ยามค่ำๆ ครับ ตอนนี้ครับเวลา 5 โมงครับพี่น้องครับ สาดเสื่อผืนแรกก็มาแล้ว แต่ว่ามื้อนี้ปิดวิกเด้ครับ บ่แม่นงานเจ้าภาพครับพี่น้องครับ งานปิดวิกนะครับ มื้อนี้ มาเบิ่งหน้างานครับพี่น้องครับ กับหน้างานปิดวิก สาดเสื่อก็ยังมาก่อนล่ะครับ ผืนหนึ่ง ผืนสอง ผืนสาม ผืนสี่ ผืนห้า ผืนหก หกผืนล่ะครับพี่น้องครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกผืนแล้ว เจ็ดผืน แปดผืนกำลังสิกางครับ มาถามมึงก่อนดู สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาถามมึงก่อนดู บ่ไปกินข้าวกินน้ำก่อนบ่ บ่อาบน้ำก่อนบ่ จังสิมาปู
เจ้ามาเลย มาเลย ไปมาหมอลำจังได๋จังมาตะเว็นแท้
เนาะ ผมก็ยังว่า
ปูสาดไปซื่อๆ เออ ข่อยแม่ไปมาเลย แม่เจ้าอยู่ไกล ข่อยเมียไปข่อยบ่ไกล
คนสุรินทร์มันบ่ได้เบิ่งยากครับ คนสุรินทร์
เบิ่งหม่องใดเอา เบิ่งหม่องใดเอา
คนหล่อเลยครับ หล่อ
บ่
อันหล่อเรือตัวคน
แม่นบ่ เบิ่งบ่ยากว่าติ
เบิ่งบ่ยากเลยครับ
โอ้
บ้านพี่น้อง บ้านพี่น้อง
เราสิเอาเสื้อนี่ติดต่อ
เด้ รถคันเหลืองอ่ะ เธอติดต่อแอดมินก็ได้ นี่ติดต่อแอดมินเลย นี่ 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 ผู้หล่อๆ นั่นน่ะ
ติดต่อไว้
สิเอาเสื้อกับเพิ่นก็ติดต่อเลยนะ นี่ฮะแม่
อันนี้ละคุณล้านเพิ่นฟ้อน
โอ้ ผมผ่านมามันบ่รถติดเนาะ
ก็บอกเบอร์ใส่ให้เพิ่นเอามาให้เลย
2,000 คนเพิ่นฟ้อน
โอ้ย ผมก็บ่ได้แวะถ่ายขนาด
ผู้ว่าไงว่าเปิดงานมื้อแลง 18 มาถ่าย
บ่ ผู้ว่าผมมาเปิด
ผู้แทนนี่
โอ้ ติดตามได้ของเสี่ยบี้
ติดตามอีหลีบ่
ติดตามนี่
ให้เบิ่งก่อน เอามาเปิดเบิ่งก่อน
มีแต่สาวน้อยเลย
เออ ถ้าเปิดเบิ่งว่าติดตามมันสิแจกเสื้อเลย แต่เสื้อบ่ทันแล้วเลยล่ะ
มื้อหนึ่งนี่บ่เฮ็ดหยังเบิ่งตั้งแต่
เดี๋ยวทันแล้วแจกเงินก่อนไป
สาวน้อย
ฮะ
เดี๋ยวทันแล้วแจกเงินก่อนไป
แจกเงินก่อนบ่
แม่น
ห่วย มาส่งมาแท้
อยู่ซั่นล่ะ
ก็เลี้ยงซั่น
ยอมรับเลยว่าเบิ่ง เออ เราเบิ่งคักเบิ่งแน่ ยอมรับอยู่ตัวเพิ่นบ่เบิ่งแนวอื่นเลย
เบิ่งมันมือเลยอ่ะ
เบิ่งได้เบิ่งดี
เวลาว่างแม่มึงแม่กัน
ผัวเบิ่งเมียเบิ่งบ่ปะนี่
ยาม
บ่ได้หัวติดตามเลยนั่นเห็นบ่ เออ กดติดตามแล้วกดกระดิ่งด้วยครับ มันจะได้ติดตาม
มันจะติดติ๊กติ๊กติ๊กกันเนาะ
เออ คลิปใหม่ๆ
บอกมันสิขึ้นมาเลยนะ เสี่ยบี้ การใช้
ครับ ครับ สวัสดีครับ พระเอกตัน อัตพล คนหล่อประจำศรีสะเกษ แม่นครับ ครับ
เสื้อนี่ได้
บ่แม่น ทั้งยามทั้งเว็นนี่สิออกแบบจังซี่แหละ บัดยามกลางคืนนี่ โอ้ย มาหยาบหยาบ เอาละ บ่ถ่ายรูปขอเอา
ข่อยบ่ฮู้ดอก เพราะว่ายามเว็นกับยามคืนเพิ่นบ่คือกัน
ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ
จำบ่ได้
แม่เนี่ยติดตามยัง ติดตามให้แน่ ติดตามให้แน่แม่ อ้อนเด้อนี่ อ้อน ต้องอ้อน บ่อ้อนบ่ได้
มาเลย
ไปให้เพิ่นเอามาไป AL ไป เอาเพิ่นเอามาเลยไป AL
นี่เต
โอ้ยเอาเพิ่นไล่เพิ่นไล่อยู่เพิ่นไล่อยู่
ให้เพิ่นไล่แล้วก่อน
เพิ่นไล่กันแล้วกันครับ
นี่เต บ่แม่นเด้เสื้อรุ่นใหม่สีฟ้าสีสีล่ะ
แม่ครับ
รุ่นนั้นน่ะงามอยู่
งามอยู่เสือรุ่นใหม่นะ
แต่ว่าข่อยอยากได้เสื้ออุ้งอิงแหม เพราะว่าเสื้อนั่นข่อยมีแล้วสาวน้อยเพชรบ้านแพง
หน้าเวทีครับพี่น้องครับตอนนี้ก็ ทีมบรับประนอนครับขึ้นโค้ง สร้างเรียบร้อยพี่น้อง โครงสร้างขึ้นแล้วนะครับ แอดมินโยก็เริ่มรายงานแล้วช่องใหญ่ เราก็รายงานคู่กันไปนะครับ แอดมินปาโก้ก็เริ่มรายงานแล้วครับอันนี้ก็ช่องใหญ่เหมือนกัน
โอ้ใหญ่สำใด
ไลฟ์สดทีคนดูเป็นแสน
แสนสาหัสแล้วครับ
เริ่มแล้วเริ่มแล้วพี่น้องเอ๋ย มื้อนี้ทาง ผู้จัดครับเพิ่นก็ให้ ทีมงานหมอลำครับเอารถมาไว้ข้างในครับ โอ้ ลงแล้วลงลังแล้ว ลงลังแล้วจ้า ลงลังแล้วจ้า เอากางเองเหรอตีได้นี่
กางเองแล้ว
เป็นหยัง
ผมมีเงินจ้าง
โอ้
บอกตรงๆเลย
อีหลีอ่ะ
ผมไม่ได้บอกว่านี่
โอ้ บ่มีเงินจ้างแล้ว จนได้กางเองแล้ว
กางเองมันก็บ่เป็นหยัง
โอ้ ผู้ว่าตี
สัมภาษณ์มาพี่ให้น้องแฟนคลับ FC ได้รู้จักกันแล้วครับพี่น้องครับ สำหรับที่นี้วันนี้พอไม่ได้คลิปขอบคุณ
น้องโกโก้ครับ
แฟนคลับ FC ที่ติดตาม
พอ พญาสัมภาษณ์อยู่
ช่องพ่อพญาอาทิตย์ลำเพลิน Official ครับพี่น้องครับ บอกกันคลิปนะครับ
จบเกมกันไปเลยครับพ่อพญาครับ
จบเกมกันไปเลย
ได้ฟังเสียงลูกไป
ได้ฟังแล้วได้ฟังแล้ว
โอ้เสียงลูกเป็นไง
สุดยอด เสียงสุดยอดเลย
แม่นบ่
แก้วเสียงลำเพลินได้เลย
แก้วเสียงลำเพลินเนาะ สอนเอาเด้อ
จะคอยเบิ่งไป
คอยเบิ่งแย่งเนาะ
เก็บรายละเอียดเก็บการเอื้อนเสียงของลำเพลิน
ครับ แต่นำเสียงนี่ได้แน่นอน
น้ำเสียงได้แล้ว
ครับ
น้ำเสียงคือแน่นอนแล้ว
โอ้ถ้าพอพญาได้วางสินี่ เดี๋ยว
แน่แก้วเสียงลำเพลิน
พัฒนาเด้อ
ครับ
พัฒนา
อนาคต
ฝากด้วยครับพ่อ
อนาคตพระเอกเอาอ่อนแฟนครับ FC เอา
แน่นอน หน้าตาก็ได้
ครับฝาก FC แฟนคลับครับ เป็นกำลังใจซอย เชียร์ซอยสนับสนุนแหน่เด้อครับน้องโลโก้เพชรบ้านแพงเป็นเทื่อแรกครับ แล้วก็
ครับ
ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีครับ
ครับ
ฝาก FC แฟนคลับของสาวน้อยครับ ทุกชมรมทุกบ้านฮักครับ
ครับ
ฝากน้องโลโก้ไว้นำจักคน
ครับ
เอาไปต่อจัดการ
แหน่เด้อครับ
ครับ
ครับ
หมู่บ้านบอดเพิ่นถ่ายคลิป
จัดการไปต่อ
เออ
บักโดนยอดวิวเพิ่นบักหลาย
อืม
แสดงว่ากระแสเพิ่นดีอยู่ แล้วก็รูปบวกครับ นี่ เดี๋ยวพ่อพญาอาทิตย์ครับ กำลังสิอัพครับ ฝากแฟนคลับ FC ไปเบิ่งช่องเพิ่นนะครับ เพราะว่าเพิ่นเว้ากันจังได๋เรื่องหยังครับนี่ แม่นบ่ จบเกมกันไปเลยแม่นบ่
จบเกมกันไปเลยแหละ
ครับ เอา โอเค โอ้ย เงาะ คือจังบ่กางอยู่นอกสังกะสีเพีย คือบ่กางอยู่นอกสังกะสีเพีย มันง่ายดี
ก็กางอยู่นอกสังกะสีแบบ
ใช่
สังกะสีเขาตัดเข้าไปเนี่ยตัว
แม่นบ่
แม่ ถ้าคนเข้าตลาดมาต่อหมู่น่ะ
แม่น
จ้า
ก็สิไปต่อหมู่
แต่ยายก็คือโอเค ประชุมอีก
โอ้ ซุมื้อครับ บัก
โอเค
ลูกชายหล่าได้กางเองแล้ว ลงมือเองแล้ว พัฒนาเจ้าของแล้ววันนี้
โอ้ มันต้องมีเรี่ยวมีแรงเนี่ย มันต้อง
เออ มันดีตัว เบิ่งตัวอย่างนี่ ยังพ่อพญากรรชัยพี่ โอ้ย บ่แม่น โอ้ย บ่ผิด บ่ผิด โอ้ย บ่ผิด ติดปาก เบิ่งตัวอย่างยังพ่ออาทิตย์เพีย เออ กางเองพร้อม
เก็บเอง
เก็บเองพร้อม เต้ เต้ แกล้งเอาเต็นท์ไปเสื่อง แกล้งเอาเต็นท์ไปเสื่อง พ่อพญาอาทิตย์
พ่อยูทูบ
พ่อพญาอาทิตย์
แม่น พ่อพญาอาทิตย์ลำเพลิน Official
บ่ได้ย่างดอก
มองซักผ้าอยู่ไส
มันประมาณโลนึง
ถืกรถเขาได้ ถืกรถเขาได้ บักลูกชาย อย่าให้ถืกรถเขาเด้อ ฮะ ไว้นั่นกับหมานี่อีกเด้ เออ
เสือ
ไป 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 ไปอีก นั่น นั่นละ ไล่นั่นละ เออ ได้ ได้เบิดละ กางเองนะพี่น้อง
เออ กางเอง นั่งเอง ถูกต้องแล้ว
เอา มื้อเช้าได้ลงเฮือนมาละ มื้อเช้านี่ ได้ลงเฮือนวะ
บ่ นอนของกูตื่น
โอ้
บ่ได้ลงหรอก ไปดูมันสิเบื่อ
บ่มีเสื้อผ้าใส่แล้วเนี่ย เหลือเกงในตัวสุดท้ายอยู่คาโตอยู่นี่
เด้นี่ ซักเครื่องอยู่นี่นี่
นั่นล่ะ หนูหารถไปอยู่นี่โลนึงนี่
นี่นี่ ไปนี่ ย่างไปก็ฮอด เลยโรงพยาบาลนิดเดียว
จะใส่เกงในใดบ่นี่ตอนเช้า
เออ แม่น เอาครับ นี่คือบรรยากาศยามแลงๆ ครับพี่น้องครับ ฝากต้อนให้แฟนคลับ FC ได้เบิ่งได้แยงครับ สวัสดีค่ะ
เขาซื้อมาไว้ตรงอาบน้ำ ไม่ได้ซื้อมาใส่กับไปกวาด กูดีด้วยเก้าอี้ใช้นาวแล้ว
เออ เดี๋ยวไปเอาของมาใส่ แต่ว่าเป็นรถตัวเองนะคะ เป็นขนาดไว้ขนาดนั้นนะคะ
โอ้ บ่ไหวแล้ว เจ็บเข่าของเขาแล้ว เอาครับ ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ ดันให้ถึงแสนซับสไครบ์ครับ อีกนิดน้อยๆ ครับพี่น้องครับ สิฮอดแล้ว เป็นกำลังใจให้กับเสี่ยบี้ครับ คลิปนี้ฝากไว้สักหนึ่งครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆ เรื่องราวดีๆ ทางช่องเสี่ยบี้ ท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆ ด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ